สวัสดีครับนิโอมนะครับดาฮาร์ผมทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอนิเมะการ cast เกมแล้วก็ lookism นั่นเองนะครับใครที่สนใจคอนเทนต์พวกนี้เนี่ยก็สามารถกดติดตามช่องผมไว้ได้เลยนะครับผมอัพคลิปทุกๆวันอังคารพฤหัสแล้วก็เสาร์นั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมมี Discord แล้วด้วยนะครับใครที่ต้องการที่จะเข้า Discord มาคุยกับผมนะครับหรือว่าทำการบอกคอนเทนต์แบบว่า suggest content หรืออะไรประมาณนั้นนะครับก็สามารถเข้ากันมาได้เลยนะครับแล้วก็ถ้าต้องการที่มาพูดคุยกับผมก็สามารถเข้า Discord มาได้เหมือนกันนั่นเองนะครับผมโอเคมาเอาเป็นว่าเข้าเรื่องเลยกันนะครับ
สวัสดีครับนิยมนะครับ DarkHeart เรียกได้ว่ามากันแล้วนะครับ หลังจากที่ผมบอกว่าจะเล่นมาตั้งประมาณ 10 ชาติก่อนนะ Blue Lock Rivals นะครับผมมาวันนี้เราจะมาทำการเล่นครั้งแรกนะ ผมไม่รู้อะไรเลยนะครับเกี่ยวกับเกมนี้นะ รู้แต่ว่าเป็นเกมเตะบอลนะครับ ก็มาลองดูกันดีกว่านะครับผม คนเล่น100,000เลยนะเว้ยตอนเนี้ยมันเปิดมาสักพักแล้วคนเล่นยังแตะแสนได้นี่ผมว่ามันก็ต้องเอาเรื่องประมาณนึงแล้วแหละนะทำไมเปิดมามันชิโดอิซางิมันเกี่ยวอะไรวะนะ <laughs> ก็เดี๋ยว ยังไม่เปิดเสียงแล้วกัน เดี๋ยวเปิดเสียงเพลงแม่งขึ้น เดี๋ยวเราค่อยไปเปิดในเกมนะตอนที่ผมกดปิดเพลงได้แล้วนะ โอเคครับ Click anywhere to continue เอาว่าเฮ้ย มาแล้วนะครับ มี quest ด้วยชีดนะครับ หรือเป็นแนวฟาร์มว่ามี quest <laughs> ไม่น่าใช่นะครับ น่าเป็นแบบอารมณ์ quest แบบว่าเตะบอลได้ quest มากกว่านะ แล้วก็มีนี่ครับกาชานะครับ อ้าวอ้าว แล้วแบบมึงไม่ให้กูเล่นเลยเนี่ยนะอ้าวไอชิบหายแล้วกูยังเล่นไม่เป็น เดี๋ยว <laughs> แล้วเปิดมาไม่ให้กูเล่นเลยนี่นะ เดี๋ยวเดี๋ยวเอาเปิดเสียงกันเปิดเสียงนิดนึงกันเปิดเสียงนิดนึงกันเปิดเสียงหนึ่งขีด อ่ะเป็นไง โอเค บอลอยู่ไหนอ่ะ คือผมเล่นไม่เป็นเว้ย แล้วแม่งไปอะเนี่ย เดี๋ยวดู control กันแป๊บนึงปล่อยบอลแม่งเข้าประตูไปแป๊บนึงนะครับ เรามีคลิกเตะปกตินะครับ steal นี่นะเข้าไปใกล้ๆแล้วกดนะครับผม แล้ววิ่งเร็ววิ่งยังไงอ่ะ เราไม่มีวิ่งเลยเหรอ แล้วผมมันจะเป็นอิซางินะครับ มี direct shot กับ direct pass นะ อิซางิไม่มี direct pass ไม่ใช่เหรอ <laughs> ช่างมันนะครับ อ้าว โอ้โห แล้วเสียงยังดังกูถามจริงดิปิดไป ขออนุญาตนะ ขออนุญาตนะ ขออนุญาต แล้วมีแบบไอ้นี่ด้วยอ่ะ เป็นแบบค่าแบบการ์ดคุณอ้าวแล้วผมไม่เปิดแล้วชิบหายแล้วแล้วกูเตะยังไงอ่ะ เดี๋ยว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 ไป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 เอาเอาเอาชิบหาย <laughs> ก็จะบอกว่าผมไม่เคยเล่นเกมเตะบอลเลยคุณผู้ชมผมไม่รู้ด้วยซ้ำนะ เมื่อกี้อ๋อ เมื่อกี้มันน่าต้องกด dribble นะครับ มันน่าต้องแบบไอ้นี่นะครับผม อันนี้คือ goal block ได้นะ เป็น Blue Lock Man นะ แล้วก็ แล้วมึงจะส่ง เอ้า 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 เออ ดีนะครับ คือนี่คือมันเล่นแบบไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะ คือปกติแม่งกูต้องได้สุ่มอะไรก่อนปะวะ เอ้ยเพื่อนแม่งแย่งบอลมาได้เว้ย เอาเอา แล้วมึงก็โดนแย่งกลับแล้วเขาก็เตะเข้าประตู ใช่ไหมมันโดนแย่งกลับใช่ปะมันไม่ได้เตะเข้าประตูตัวเองใช่ไหม เดี๋ยวนะกูเริ่มจะงงแล้ว เดี๋ยว นี่คืออ้าวแล้วผมเสือกเตะไง <laughs> ลืมอ่ะคุณผู้ชม แล้วมันวิ่งอย่างไววะนี่คืออะไรจิงกิลี่อ่ะ นี่คือจิงกิลี่แหละแบบ special skill จิงกิลี่มันเตะไปแล้วนั่นน่ะชิบหายแล้ว คือค่อนข้างที่จะเด๋อมากนะครับตอนนี้นะ คืองงงงแบบไป tutorial ก่อนได้ไหมกูไม่รู้เรื่องอะไรเลยอะ เอาบอล bug ด้วยฮะ เอ๊ะมันเป็นไปได้เหรอว่าที่คนมันจะเตะจากขอบสนามนี้ไปขอบสนามโน้น <laughs> มึงใครเนี่ยมึงบาโลอ่ะบาโลหรืออะไรหรือคุนิงามิอ่ะแล้วมันไปอยู่โน่นอ่ะทำไงอ่ะ คือเกมหนึ่งมันตั้ง4นาที30นะครับ เอางี้เดี๋ยวผม cut ไปตอนที่เขาเรียกว่าอะไรผมได้ทำการเริ่มสุ่มเริ่มอะไรก่อนเลยแล้วกันนะครับ อย่างนั้นน่าจะดีกว่านะคือเพราะตอนนี้ผมแม่งไม่รู้ด้วยซ้ำไปว่าผม อ๋อมันไม่ต้องทำอะไรเลยเว้ยคุณผู้ชม อ๋อคือเราแค่ไอ้นี่ก็พอโอเคโอเคโอเคก็คือแค่แตะบอลนะครับเสร็จปุ๊บมันก็จะไอ้นี่เลี้ยงให้เลยนะก็ง่ายดีนะครับผมมันมีอีกอันนึงอ่ะที่ผมเคยเล่นอ่ะไอ้นีโออีวิสักอย่างหนึ่งของที่เป็น Blue Lock อ่ะนะครับผมอันนั้นมันต้องแบบเลี้ยงเองด้วยนะอันนี้มันเลี้ยงให้ auto เลยนะครับ โอเคโอเคพอ get นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเราตัดหน่อยดีกว่านะครับเดี๋ยวเราตัด part หน่อยแล้วกันนะครับผมโอเคครับเรามากันแล้วนะครับผมก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะปิดเพลงก่อนนะเมื่อกี้ผมก็ได้เล่นจนจบเว้ยเกมแม่งมันอยู่นะเริ่มเป็นนะครับผมก็เรียกได้ว่าเริ่มจะเข้าใจแล้วนะครับแล้วมึงอย่าเพิ่งเริ่มนัดนะเว้ยออนนี้มันมีให้กด join match นะครับไม่จอยแล้วกันนะก็นี่นะครับเดี๋ยวเราลองมาสุ่มกันดีกว่านะมันมีอะไรบ้างวะใน shop ใช่ไหมลองกดดูดิอ๋อ shop นี่จะเป็นในส่วนของอ๋อไม่ อ๋อนี่นะครับมันน่าเป็นสไตล์นะนี่เป็น emote นะครับผม โกโอเคโอเคอันนี้คือ เป็นในส่วนของ ท่าอย่างเดียวเลยปะ ไม่ดินี่มี player card ด้วยนะครับอันนี้น่าเป็นสุ่มตัวนะครับตังผมพอปะ1,800อันเนี้ยพอดีนะเดี๋ยวลองสุ่มตัวตัวหนึ่งดูแล้วกันนะน่าจะใช่นะครับผม ใช่ปะวะชิบหายหรือว่าอย่าบอกนะมันเป็นแค่กรอบหลังก็ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวเช็คก่อนสไตล์นะครับ นี่ไงนี่โอ้แม่งกูเกือบซื้อผิดแล้วนะครับสไตล์นะครับผมตอนนี้เป็นอิซังิอยู่นะก็ตอนเมื่อกี้เล่นก็ได้ไป1ลูกด้วยนะครับผมก็โอเคเดี๋ยวเราลองดูกันแล้วกันนะครับกับ spin นะเผื่อได้อะไรดีๆนะครับผม ก็โอเคนะครับเดี๋ยวดู rate กันก่อนแล้วกันนะ ฮะแลมีโออะไรทำไมจิงลี่อยู่เนี่ยก็เข้าใจได้นะครับผมก็ความสามารถไม่ก็มีอะไรมากนะ นะครับผม epic มีบาจิระกับกากามารุนะครับ legendary เป็นบะโรอ่ะบะโรแม่งแทนคิงเลยว่ะเอ้ยแม่งโคตรอวยขี้แตกนะครับกับนางินะแล้วก็ mythic แม่งมี mythic มี4ตัวเลยว่ะมีชิโดซาเอะไอคูที่อัปเดตมาใหม่แล้วก็ลินนั่นเองนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเราลองสุ่มกันก่อนแล้วกันนะก็ส่วนตัวคิดว่าอิซางิเนี่ยหลังจากเล่นไปตามเมื่อกี้ผมลองใช้แค่ direct shot อ่ะมันก็ โอเคนะแต่แบบ ผมมองว่ามันเล่นเองง่ายไปเมันเล่นเองยากไปหน่อยวะนะครับคิดว่าจิงลีน่าดีกว่านะครับก็ลองสุ่มกันดูนะได้ไหนแค่นั้นนะครับผมนะไปกันเลยนะครับผม ได้อะไรเอ่ย เป็น กูได้อันซ้ำโอเคเอาใหม่นะครับไม่เอาอันซ้ำสี่อันรวดนะเว้ยขออะไรก็ได้ไม่เอาอันซ้ำสี่อันรวดนะครับเอาจิงกิริมาให้ก็ได้ไม่ติดนะครับก็ อ้าว ไอเราก็ดวงดีซะด้วย <laughs> อ้าวไอเราก็ดวงดีซะด้วยอะไรครับเนี่ย มาแล้วครับเกือบ 2% นางินะอ้าวแล้วตัวอวยผมก็ใช้ยาวเดี๋ยวครับจังหวะนี้รออะไรนะ โอเคนะครับ ได้เป็นสองนางิมานะโอ้โหสุดยอดไปเลยนะมันมาอยู่ดีดวงแม่งดีว่ะโอเคนะครับก็มานะครับผมเดี๋ยวนะเรา equip style ยังไงอ่ะอันนี้อ๋อมัน equip อัตโนมัติโอเคมัน equip อัตโนมัตินะครับผมแล้วเดี๋ยว flow คือเราต้องไป อ๋อโอ้ก็โอ้มี flow แยกไปอีกเหรอ แล้วอย่างนี้คือเราควรจะใช้ flow เดียวกันกับไอ ตัวที่เรามีหรือเปล่าอ่ะ ไม่รู้นะครับ แต่ตอนนี้ในเมื่อมันมีให้เราสุ่มผมยังไม่เคยใช้โฟนะครับสำหรับตาก่อนอ่ะได้แล้วแหละปลดล็อกแล้วแหละแต่เกมมันจบก่อนนะครับนะนะผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราลองโฟอิซางิไปก่อนนะครับผมมันมีให้อ่านป่ะว่ามันทำอะไรได้ไอ้เราก็เป็นสายข้อมูลซะด้วยสิมันทำอะไรได้ว่าโฟอ่ะ โฟอิซางิทำอะไรได้ increase your โอเคเพิ่ม speed ธรรมดาไม่มีอะไรนะครับก็ถือว่าใช้ง่ายดีงั้นก็ลองใช้อิซางิไปก่อนแล้วกันนะครับ stat มีให้อัพด้วยเหรอ อ๋อไม่ใช่อย่างนี้นะครับผมโอเคมานะครับแล้วก็ quest นี่ไม่น่ามีอะไรมากนะเราค่อยว่ากันนะครับผมเดี๋ยวเราลองไปเล่นกันเลยดีกว่านะครับผมกด join match นะ จอยตรงนี้ป่ะใช่ตรงนี้ป่ะ อ๋อ too many player อยู่นะครับผมอ้าว goalkeeper position is available อันนี้คือเป็น อันนี้มันเป็นตำแหน่งอะไรครับเนี่ยเดี๋ยวนะผมเป็นโกไม่น่าใช่ บะโลนะครับ <laughs> บะโลไม่อย่างเท่นะครับชอบ dribble นะอะไรก็ไม่รู้ผมไม่รู้เรียกว่าอะไรนะผมเป็นฝั่งฟ้านะครับผมอันนี้มันเป็นโกอะไรโกแดงปะนะครับผมน่าจะรอได้นะเดี๋ยวลองใช้ดีกว่านะผม dash เป็นไงวะ dash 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 เอ้ยโอเคนะผมดูใช้ได้นะ ตอนนี้เพื่อนเราได้บอลไปนะครับผม ที่ผมกล่าวไว้อะ คือมันน่าจะแย่งบอลกันมั่วเว้ยแล้วผมคิดว่าเพื่อนผมมันน่าแย่งบอลได้ผมรออยู่หน้าโกดีกว่าเราเล่นอย่างชาญฉลาดนะครับรอเพื่อนมันแย่งให้ได้นะครับแล้วเดี๋ยวรอมันส่งมาหานะมาดูมันจะเป็น egoist หรือเปล่านะแบบว่าไม่ยอมส่งบอลให้อะไรเงี้ยนะครับ <laughs> มาดูว่าเป็นไงนะไอ้นี่แม่งเล่นคนเดียวหรือเว้ยสีแดงเนี่ยนี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วมันได้แล้วโอเคโอเคเพื่อนผมแม่งไปแล้วนะครับจังหวะนี้นะ อยากรู้ว่า tab มันใช้ยังไงอ่ะ คือแบบคือรอหน้าโกแล้วก็ใช้อ่ะหรือเราสามารถแบบยิงตอนไหนก็ได้เลยนี่เราไม่รู้นะ ไอ้นี่ก็เตือนจังเลยแล้ว goalkeeper position is available นะกูไม่จำเป็นนะกูปล่อยบูล็อกแมนไปนี่แหละ เดี๋ยวเลยแย่งเลยไม่ถึงนะครับต้อง dash ไป dash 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 อ๋อ dash มันคือ dash ข้างโอเค มันเตะไปแล้วนะครับเอ้ยชิโร่ bicycle kick เหรอแล้วโกแม่งบูล็อกแมนแม่งอย่างเหนียวนะครับ กูแย่งเลยนะแย่งอ้าว แย่งไม่ได้นะเมื่อกี้นะแย่งไม่ติดนะครับผม โอเคครับ เตะไปแล้วนะก็ในคลิปเนี่ยจะสั้นหน่อยนะวันนี้แบบลองเล่นเฉยๆนะ เอ้ยเมื่อกี้แม่งท่าโหม่งกับกามารุแม่งอย่างที่ตอนนี้คะแนน 4-4 อยู่นะครับ คิดว่าแล้วตอนนี้มันเป็น 5-4 แล้วนะครับ ค่อนข้างที่จะชิบหายนะสำหรับสถานการณ์ที่เอ้าอ๋อเป็น 4-4 4-4 ถูกแล้วนะครับอ้าวแม่งให้กูง่าวอีก เล่นไม่เป็นแหมโอ้โหแบบให้ผู้เล่น beginner เขาหน่อยดีวะ ไอ้นี่เตะหน้าโกแม่งเข้าแน่เลยชิบหายแล้ว 5-4 แล้วนะครับ เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะ ง่ายกันนะครับผมการยิงเข้าประตูนะ คือถ้าพวกโปรเล่นนี่แม่งน่าจะเอาไปทำเป็นแบบมินิได้เลยนะนะผม แดดแม่งกดไม่ทันอีกกูเยี่ยมยอดนะครับ อ๋อ กดชิปวิ่งได้นะครับก็ว่าอยู่ทำไมมันช้าๆนะ โอเคเอาแล้วเพื่อนเราแม่งเอาบอลมาได้ไงผมแม่งตึงจัดเลยนะครับ ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดแบบเพื่อนมันส่งบอลมาให้แล้วเรากดแท็บอ่ะมันจะได้ปะจังหวะนี้เมื่อกี้แม่งเกิดเหตุขัดข้องเล็กน้อยนะครับเวลาเหลือ0แล้วนะแต่เหมือนว่ามันจะไม่มีเสมอนะครับอ้าวแล้วแม่งก็ทีมก็เตะเข้าไปแล้วก็ชนะงงๆนะ อ๋อไม่มีเสมอด้วยนะครับสำหรับเกมนี้นะ โอเคนะครับผมมองว่าคือถามว่ามันมันไหมมันก็มันแหละแต่คิดว่า เล่นกับเพื่อนผมเป็นเซิร์ฟวีฟรีเว้ยถ้าเล่นกับเพื่อนน่าจะมันสุดนะครับเล่นกับเพื่อนน่าจะมันสุดนะครับเล่นแบบ multiplayer ผมมองว่าแบบมันก็มันแหละแต่แบบว่า บางทีเราแม่งยังไม่เก่งไงแล้วคือแบบยังเล่นไม่เป็นนะครับมันก็จะเหมือนแบบไปเป็นเหมือนผมแบบไปเป็น NPC ในสนามนะครับก็เรียกว่าจบไปก่อนแล้วกันคลิปนี้นะผมคิดว่าให้ผมให้ทุกท่านมานั่งดูไอ้คนกลางผมเล่นไปก็คงยังไม่หนุกอะไรนะก็เรียกได้ว่าเกมโดยรวมโอเคนะนะผมตอนที่ผมเล่นเองเมื่อกี้แมตช์หนึ่งอ่ะ ก็เอฟเฟกต์ค่อนข้างที่โอเคนะแล้วก็เสียงเนี่ยเอาเสียงภาคก๊อปมาเลยนะครับก็ดีอยู่แล้วนะครับแต่กลัวลิขสิทธิ์เฉยๆนะคนเล่นก็ตั้ง100,000นะไม่รู้มันจะโดนหรือเปล่าไม่น่าโดนหรอกนะผมก็เอาว่าจบไปแล้วละกันนะสำหรับคลิปนี้นะขอบคุณที่มารับชมมากๆนะครับผมก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสวัสดีขอไปก่อนใครชอบคลิปนี้ดูกันแล้ว sub นะอยากให้ผมทำคอนเทนต์เกมนี้อีกหรือเปล่าก็บอกมาได้นะก็เดี๋ยวผมอาจจะต้องไปฝึกก่อนไม่รู้จะได้เล่นเปล่าต้องขึ้นกับเพื่อนผมนะเพราะอย่างที่บอกว่าเล่นกับเพื่อนน่าจะมันกว่านะครับผมก็โอเคครับสวัสดีขอไปก่อนสวัสดีครับ